มาถึงแล้วครับ พี่น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงโรงหนังแล้ว วันนี้กำลังลงไปรับน้องอุ๋งอิ๋งครับ มาแล้วจริงๆ มาแล้วจริงๆ มาถึงแล้วครับแม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นตัวไหนอาจารย์บอกผมหน่อย
<laughs> อาจารย์จับ
คือ789
อาจารย์จับ
2789 6314อ่ะ
ก็ฮักลำพูนใช่ไหมเนี่ย นี่นะ นี่นะ เหรอ
ขนาดไม่เรียน
มาครับแม่หน่อยก็มาพ่อนนท์นะครับพ่อเอก
เริ่มเปิดแล้ว
พ่อฮักท่านนี้เป็นใคร
โอ้แสดงว่าเสร็จสองที่เพิ่งเปิดทำการ บอกสถานีเซ็นมัน
ใครมาใครมา
อะไรก่อน ว่าจะมาเป็นเลี้ยง เออ ต้องผมไหม เดี๋ยวไปวัดพระเจ้า เรื่องยุ่งไหม ดีใจด้วยนะสำหรับวันเมขลารู้จักวันเมขลาเป็นยังไง
รางวัลดาวเมขลา
เราก็ได้รับวันที่3
ตอนเย็นวันที่3
เอาเป็นยังไม่รู้อ่ะ รับวันที่3
ยินดีด้วยกับรางวัลดาวเมขลา
ตอนแรกแม่ก็บ่มั่นใจแม่ก็
หมอลำหมอลำ หญิง
หมอลัง
ขวัญใจมหา
สมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งชาติขอแสดงความยินดี รัตนาพรหอมหวนเพชรบ้านแพงได้รับการ
โอ้ มาแล้วครับคนสำคัญ เขาอยู่ข้างบนกัน เขาอยู่ข้างบนกัน
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
เขาขึ้นไปข้างบนกัน
พี่เดียว
หายไปหน้าไปนาน
พี่เดียวเลยวันนี้
พี่เดียวมาแล้วครับแล้วเข้าทางนู้นครับเขาอยู่ข้างบนเข้าทางนู้นเลย
อีเวลนี่ดังที่สุดแล้วตอนเนี้ย คือว่าเกินไปเอาดารามามาพัน
ดาวเมขลาประจำปี
น้องมาแล้วครับผม
2500
ดารามามาท่าน
ไป
นั่นเดียวก็ขึ้นไปแล้วค่ะ
คุณจะมาถ่ายรูปกับน้อง
เดียวไปแล้วขึ้นไปแล้ว สารสาย สายใหญ่
โอ้ครับ โอ้ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
กลับแล้วเหรอครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ
เทศกาลต่างประเทศต่อ
เดินทางปลอดภัยครับ เดินทางปลอดภัย
ไปไป
ไปก็จงรอข้างบนแล้ว
วันที่ 3 สิงหา 2568 หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์กรุงเทพ
นี่ไปหาซูทอีกแล้วว่ะ โอ้ย พ่อเอก
ไม่ได้ใส่ชุด
ใส่สูท
วันแรก
จากวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ร้องเพลง
ว่า
มือไป
ร้องเพลงไอ้นั่นแหละร้องเพลงที่อนุสาวรีย์แล้วเย็นตอนเย็น
วันที่อะไร
ห่างไม่ไกลอยู่ที่พญาไท
ก็เลี้ยวจากอันนี้ค่อยไป เอ้ยแม่ดีเด่นลูกดีเด่น
ได้รับทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เออ
สุดยอดสุดยอด
ยอด
เดี๋ยวจะมาดีเด่นรางวัลพ่อฮักไม่ฮักดีเด่น
อ่ะ มึงเข้าตรงนู้นหนูเข้าตรงนู้นเข้าตรงนู้นนั่นเข้านู้นเข้าหน้านู้น
หน้าลงหนังเราปะ
ไป
ได้เราบัตรเข้าไป
เออ ใครอยู่หรอกบอสนั่นมันเลย
ต้องกินไข่อะไรอ่ะ เข้าได้เหรอ
มีบัตรเข้าได้เลย
ไม่ใช่อันเนี้ย
ได้ เราไม่ได้ไปถ่ายหนังเขา เราไม่ได้ถ่ายหนังเขา
ร้านอะไรยังตัน
เดี๋ยวกันเราค่อยติดต่อเป็น กับตีมสีอะไร หรือว่าอะไรยังไง ดาวเมฆลาหัวใจ หลายคน
ความสั้นเลย มันเกิดมันขามขั้นสองชั้นอ่ะ วนสูงๆกัน
บ้านสองซ้ำสองพันกูด้วยเลย
เนียน มันเท้าคือขามขั้น หนึ่งสอง ตรงเดียวเลย สอง
สุดยอดคือหาเลยบ่ได้บ่
นี่อะไร
จวดจุดกันที่ฝาสูงนี้อันนี้เราเองอันนี้สูงนี้
จีอ่ะ
ดีใจว่า ดีใจว่า ที่เป็นทีมหน่วยยิงไงเราลงไปเลยรางวัล
ยินดีกับน้องอิงนะครับ
พี่ดิวธีรศักดิ์นะ อยู่น้ำเขาอยู่หลองกี้ มีดอกเหมย เป็น เป่าหัวให้อยู่ในเรื่อง รอบอยู่ขอนแก่น
คุณเดียวก็มาแล้วนะ คุณเดียว
แต่ละสาขาก็เป็น
นี่นะ ลงหน่อยนี่ ทั้งหมด 15 โล สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม